สวัสดีครับ FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิมครับ สำหรับวันหยุดวันนี้นะฮะผมได้เตรียม ในส่วนของ เนื้อหมูนะฮะเป็นหมูสามชั้นนะฮะที่ต้มนะฮะ ต้มเสร็จแล้วก็ เอาไป มา เอามีดจิ้มจิ้มจิ้มครับ FC นะตอนนี้เรียบร้อยแล้วฮะเราผึ่งแดดเป็นที่เรียบร้อยมาแล้วนะฮะตอนนี้พร้อมนะฮะ FC ครับ พร้อมที่จะนำลงไปทอดนะฮะ นี่ก็คือสภาพหน้าตาของ หมูสามชั้นที่เรา ผึ่งแดดเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ใช้มีดจิ้ม FC ฮะใช้มีดปอกผลไม้นะฮะจิ้มนะฮะ จะทดลองทำดูว่า สูตรนี้นะฮะจะกรอบ จริง แค่ไหนนะฮะหรือว่ามือจะถึงหรือเปล่านะฮะ เลยขอใช้วิธี ต้มเสร็จ จิ้มนะฮะใช้มีดจิ้มเสร็จ ก็ ขออนุญาตไปผึ่งแดด ครึ่งวันนะฮะ FC ครับขณะนี้ก็ถือว่าน่าจะ พอดีนะฮะเดี๋ยวสักครู่เราตามไปดูขั้นตอนการทอดหมูกรอบสูตร คุณชายครับ FC ครับ ครับ FC ขณะนี้น้ำมันเริ่มจะร้อนแล้วนะครับนะฮะ เรา <coughs> ทอดหมูกรอบไปพร้อมๆกันครับ FC ครับ นี่คือฟังเสียงนะฮะ พอน้ำมันร้อนก็จะเริ่มนะฮะ เราจะเอาตะแกรงรองก่อนนะฮะเพื่อจะไม่ให้ในส่วนของหนังหมูหรือเนื้อหมูเข้าไปแตะ กับก้นกระทะนะฮะอาจจะไหม้ได้นะฮะแบบนี้น่าจะทำให้ความกรอบนะฮะจะได้ละอุทั่วนะฮะ FC ครับ แล้วก็จะมีความสะดวกในการกลับข้างนะฮะกลับข้างกลับด้านให้ให้หมูมีความกรอบนะฮะโอ้โห <laughs> เริ่มมีการแตกบางฮะ FC ครับ นี่ถือว่าเป็นเรื่องปกติฮะในส่วนของหมูสามชั้นเวลาเราทอดนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ เออเออเออตายแล้ว FC นะฮะ อยู่ห่างๆดีกว่านะฮะ FC นะ โอเคครับผม FC ครับเราเริ่มกลับด้านแล้วนะฮะนะฮะนั่นคือ หนังสภาพหนังหมูที่โดนน้ำมันไปสักครู่เองนะฮะเริ่มจะมีความกรอบตามมานะฮะแต่ขอกลับด้านอีกด้านหนึ่งไปก่อน FC ครับตอนนี้ ต้องระมัดระวังนะฮะน้ำมันจะกระเด็นครับ FC ครับเพราะฉะนั้นนี่ มี อันตรายมากพอสมควรครับ FC ครับเพราะฉะนั้นนี่ต้องระมัดระวังนะฮะ ครับ FC ก็กลับไปอีกด้านหนึ่งนะฮะของ หมูสามชั้นที่เรากำลังทอดอยู่นะครับ FC ครับ ตอนนี้ผมค่อนข้างจะ เป็นกังวลในเรื่องของการกระเด็นของน้ำมันนะฮะแต่ก็แต่ก็ค่อนข้างจะเงียบไปแล้วนะครับ FC ครับเพราะฉะนั้น ต้องระมัดระวังนะฮะในเรื่องของความปลอดภัยนะฮะ อันตรายพอสมควรครับ FC การกระเด็นของน้ำมันร้อนๆถ้ามันโดนผิวหนังโดนเนื้อเราเนี่ยจะพุพองได้นะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้อง คำนึงถึงความปลอดภัยไว้ก่อนครับ FC ครับ ส่วนเมนูวันนี้นะฮะตั้งใจว่า จะทำเป็นยำหมูกรอบครับ FC ครับเพราะว่าเราเพิ่งฝึกทำใหม่นะฮะยังไม่ได้เชี่ยวชาญยังไม่ได้ชำนาญนะฮะลองดูว่าสูตรนี้ความกรอบนอกนุ่มในของ หมูกรอบ ของเรานี่จะ มีประสิทธิภาพหรือมีความ ชัดเจนขนาดไหนครับ FC ครับ ยังไงก็คอยให้กำลังใจ นะฮะกับทาง ช่อง MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิมด้วยกันแล้วกันครับ FC ครับเมนูวันหยุดสำหรับวัน ที่สิบหก วันครูนะฮะวันเสาร์ที่สิบหก มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ FC ครับ FC ครับขณะนี้เรากลับ มาอีกด้านหนึ่งแล้วนะฮะนี่คือความกรอบเริ่มจะตามมาครับ FC ครับนะฮะ ความกรอบเริ่มจะตามมานะฮะน้ำมันก็ ไม่ค่อยแกะกระเด็นแล้วนะครับ FC ครับตอนนี้นะคงต้อง ลดความร้อนลงไปนิดหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวจะไหม้นะฮะสุกเกินไป นะฮะ นี่คือเป็น <coughs> หน้าตาของหมูกรอบนะฮะ สูตรของคุณชายเองครับผม จะผ่านไม่ผ่านนะฮะ FC ก็ต้อง ติดตามนะฮะ ในช่วงสุดท้ายนะฮะว่าความกรอบนอกนุ่มในจะขนาดไหนนะฮะลองคงจะต้องให้ FC ช่วย ให้คะแนนด้วยกันแล้วกันสำหรับหมูกรอบ เมนูวันหยุดวันนี้ครับ FC ครับ หน้าตาจะประมาณนี้แหละครับ FC นะครับ ตอนนี้มันอยู่ในภาชนะที่ค่อนข้างจะ จับลำบากนะฮะ ยกหยิบลำบากมากแล้วก็ด้วยความร้อนนะฮะ FC นะฮะ เดี๋ยวยังไงรอให้เย็นสักพักหนึ่ง เดี๋ยวจะทำการหั่นดูว่า ความกรอบนอกนุ่มในจะเป็นยังไงนะฮะ FC ครับ ครับ FC นะฮะ ถ้าดูสภาพแล้วอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรคงจะด้วยที่ ความร้อนค่อนข้างจะเยอะเกินไปจะทำให้ หนังเนี่ย ไหม้ FC เนื้อก็ จะไหม้นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของความร้อนในขณะการทอดเนี่ยคงต้องควบคุมนะฮะ ไม่ต้องให้ความร้อนมากจนเกินไปนะฮะ น่าจะใช้ประมาณปานกลางครับ FC ครับ ไม่เป็นไรฮะ ถือว่าเป็น กิจกรรมที่เรากำลังฝึกฝนอยู่นะฮะ จะฝึกให้เกิดความชำนาญนะฮะในการที่จะทำหมูกรอบให้ FC ได้ รับประทานนะฮะ โอเคนะฮะ หน้าตาจะประมาณนี้ก่อนนะครับ FC ครับ ครับ FC ความกรอบได้นะฮะ กรอบนอกนุ่มในนะฮะ น้ำยัง มีเป็นฉ่ำๆนะฮะ นี่คือถือว่าใช้ได้นะฮะ แต่หน้าตาอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ FC นะฮะ นั่นก็คือ เป็นเรื่องของความร้อนนะฮะ ถ้า กระทะหรือน้ำมันนี้ร้อนจนเกินไปนะฮะ อาจจะทำให้สีสันไม่สวยนะฮะ แต่ความกรอบนี่ใช้ได้ครับ FC ครับ แต่ความพองน่าจะไม่ผ่านนะฮะ ตอนแรกๆเหมือนว่าจะได้ FC ครับ โอเคเนาะ หน้าตาจะประมาณนี้นะครับ FC ครับ เรียบร้อยครับ FC ครับ หน้าตาของหมูกรอบสูตรคุณชายนะฮะ เดี๋ยวปรับแผนแล้ว FC ว่าจะทำน้ำยำราดไม่เอานะฮะ จะทำน้ำจิ้มแจ่วก็พอนะฮะ ทานกับน้ำจิ้มแจ่วนะฮะ ข้าวเหนียวร้อนๆนะฮะ อาจจะอร่อยดีเช่นเดียวกันนะฮะ เดี๋ยวรอบหน้าถึงจะทำเป็นอ่าเป็นน้ำยำราดอีกทีหนึ่งนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะ ด้วยความหิวด้วยส่วนหนึ่งครับ FC ครับ ขอทำเป็น น้ำจิ้มแจ่วเพื่อจะทานกับ หมูกรอบสูตรคุณชายครับ ทานด้วยกันครับ FC นะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ หมูกรอบสูตรคุณชาย วันหยุดวันพักผ่อนวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันครูแห่งชาติครับ FC ครับ โชคดีมีความสุขครับ FC แล้วพบกันคลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้ขอให้ FC ทุกคนทุกท่านมีความสุขมีความเจริญ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะฮะเฮงๆตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ